ครับสวัสดีครับ พบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับ ครับมาดูรถแรงๆกันต่อเลยครับ
รถไถเริ่มมัน
ท่อละลั่นเลยเพื่อนดังเพราะจังเลยท่อล่าง โค้งออกนะออกหน้านะงอออกหน้า งอหลบ งอเพื่อน หลบเป็นงองอหลบลูกเตะเพื่อนนะ จะเอามางอลงแถบนี้ลูกเตะ เพื่อนยังไม่ร้อนนะเริ่มติดกัน เมื่อกี้พักกินข้าว เริ่มร้อนก็เขาก็จะเริ่มหอบนะ เอกลักษณ์เขาเลยนะหอบหอบเนี้ยหอบเพาะ ยางน่าจะเป็นของซูเปอร์สโตนนั่นเพื่อนหน้าเขาจะกว้างเป็นของลุงน้อย ซูเปอร์สโตนนะเนี่ยหน้าช่วงนี้เขาจะกว้างนะเพื่อนนะหน้ากว้าง แต่จะแพงนะจะแพงหน่อย ส่วนมากรถเข็นมันก็จะใช้กันเยอะนะ นี่ก็แทบทั้งนั้นเลยนะเพื่อนนะซูเปอร์สโตน มาช่วงนี้ก็จะเริ่มหัวดีนะเพื่อนนะ ก็มีร่องไหนนู้น สงสัยร่องไหนนู้นสงสัยจะ เชาะแล้วก็เดินแบกอาจจะมั้ง ลุงน้อยว่านะ นู่นนะร่องนู้นก็ไกลร่องนู้นก็ยังยังไม่ได้เก็บ ก็เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆรถน่าจะออกนู่นเลยนะขึ้นถนนช่วงนู้นเลย ทีมงานเจ๊ใหม่นะเพื่อนเจ๊ใหม่สั่งลุย อยู่บ่อทำเพื่อนทีมงานเนี้ย เราจะไปดูคันนู้นกันต่อนะคันนู้นเก็บเงามันเพื่อนๆ โอ้พอละลั่นเลยเพื่อน พอละลั่นเพราะๆเลยนะ ขอบนิ่มๆเลยเพื่อนนี่ นิ่มๆเพราะๆสายยันมา ตอนนี้ก็ได้เยอะนะเพื่อน น่าจะเต็มพอดีนะลุงน้อยว่า เพื่อนคันนู้นใช้โซ่ลากนะ คันนู้นอะ รถไปดึงหน้านะ ก็เริ่มหนักแล้วอ่ะ อีกไม่เท่าไรก็จะขึ้นถนนแล้วนะ เพื่อนใกล้นะ ใกล้ถึงถนนแล้ว ก็ยังเหลือหน้าริมหน้าริมลง คนลงไปเฉาะเพื่อนเฉาะแล้วก็คงจะใช้เข่งแบกขึ้นนะนะ ก็เริ่มฟรีนะ ไม่ขยับไม่ถอยถอยหลังก็ไม่ขยับนะ ช่วงนี้นั่นเพื่อนที่น้ำขังอยู่อะ ช่วงนี้จะต่ำ ก็น้ำออกไหนไม่ได้เลยน้ำติดถนนนะน้ำข้ามฟากไปฟากนู้นไม่ได้นะ เพื่อนเดี๋ยวดูนะจะทำไงต่อ ว่าจะลงวันนี้ครับ
อ๋อผมจะได้เข้าไปดู
ครับ เพื่อนอาจจะถอยขึ้นนะ ข้างล่างดินสุดออกนู้นไม่ได้นะ เดี๋ยวดูกันเพื่อน ไปดูนะเขาจะไปไง จะดึงมายังไกลนะ น่าจะขึ้นงี้มั้งเพื่อนนะ มีจอกเรียบๆนะ น่าจะขึ้นตรงนี้ มันมีจอกนานๆคือน่าจะน่าจะขึ้นบนเลยอ่ะ ปีนั่นเพื่อน มินตาลล้อหน่อยเดี๋ยวคุยรอแป๊บ คุยรอสองแถบช่วยนะ มีจอบพอดีเพื่อนนะจอบขุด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  เป็นช่วงปีนช่วงนั้นเลยนะ เพื่อนนู้นก็ใช้กระแบนะใช้กระแบแบกเพื่อนดีเหมือนกัน แรงๆเลยเพื่อน เบรกแน่นอนเลย
เข้าใจเลย จับเลย
ครับนี่นะเจาะข้างล่าง เก็บใส่กระแบแบกขึ้นรถกันนะ
ตะผานน่ะปลาตะผานมา ตายท้องร้อยโต้งอ่ะ ฮะ โอ้ตะผานง่ายกว่า
แบกกับเขาไง
เฮ้ย
แบกกับเขาอะไม่ต้องไป
กูไม่รู้กูแก่แล้วอ่ะ
เออแก่แล้วอยู่เฉย
แกไง อืม
แก่แล้วอยู่เฉยให้คนหนุ่มเขาทำเขาตาย ให้สั้นกูจัดการ ไหนก็เลิกอยู่ใต้รถเนี่ยใต้ท้องรถ
ไม่ได้เป็นอย่างที่คุยกันไว้อ่ะ ที่คุยกันไว้มันกบขึ้นตรงเสาไฟอ่ะ แหม อ้าวเอาหมดแถวกะ มันจะเอาหมดแถวแน่เลย
ผมปวดน้ำลายใส่กองมัน
ฮะมันไม่ได้คุยอย่างที่คุยไว้อ่ะ
ไม่ให้ไปตรงไปรถก็ไม่ติดพอโทรถามเจ้าของว่าพอสตาร์ทติดเป็นไง
ลาสอนไม่จำ
นั้นโรงพยาบาลจะแตกเลยโทรไปตอนตีสี่รถไม่ติดอ่ะ
คนไข้ตื่นกันหมดอ่ะอีวันที่เขานิ้วแตะมือแตกอ่ะ โทรมาถามว่าถ่ายไม่ติดอ่ะ
มึงนะกูไม่ไหวแล้วกูเป็นลม
ไอ้รถ
โยเย่เร็วๆถุงโตมันเข้ามาดิ
โอ้ย โอ้ยกูลงยูทูบ จริงก็ลงก็ลง บนตัวเนี้ยรถไถไม่ติดอ่ะ
หมอเตะ
มึงทำตรงนู้นดิทำดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมาเชื่อ
เดี๋ยวหนูกดไลค์ให้ไปเหมา
ฮะเดี๋ยวมันมาเชื่อป่ะมันจะกระแบครอบหัวกู แล้วกูก็จะดังในยูทูบ
แกก็ทำท่านั้นดิ
มาไปตั้งนานยังไม่ได้เบรกคิดดู
ไอ้แดงเก็บคนเดียวเลยนะ
อืม
ไปแล้ว
เว้ยก็ก็หายเหล้าอ่ะ
โหละลั่นเลยเพื่อนหูอื้อนะ
ใช้ส้มดันด้วย
กูไม่รู้กูไม่เข้าใจ
นี่นั่นเพื่อนนั่งฟันกัน ก็เหลืออีกไม่กี่กองนะจะหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะขึ้นถนนแล้วนะ เครื่องขี้แตนขยับตอนติดนะ พอเสียงดังยังเพราะเลยนะ น่าจะเป็นปลาย ปลายรถไถนะนะ ใช่ เป็นปลายของรถไถคูโบต้านะ ถอยถอยหลบ ขึ้นถนนนะ แล้วมาเสร็จแล้วนะรถก็เริ่มทยอยออกแล้ว ออกไปนู่นคันแล้วนะ คันนู้นก็หนักไปเลยนะเพื่อน ทีมงานชุดนี้ก็เจ๊ใหม่สั่งลุยนั่นเพื่อน อยู่บ่อทำเพื่อน พันท้ายเข็นต้นนะ กลาต้นขึ้นกัน นี่นะเพื่อนจะหมดแล้ว ต้นนะ เต็มมือดีเลย ก็ไปปลูกในนานะเพื่อนนะต้นนะ ทำมันนากัน ก็ได้สองพันนะเพื่อน ที่ก็อยู่ในขั้นประมาณสองไร่เนาะมัน ประมาณหกเจ็ดเดือนนะ มัน รีบคุณเพื่อนเนี่ยเนี่ยชายนั่งล่างเนี่ยกลัวชายนี่เน่า อันนี้เป็นง่าวเพื่อนเนี่ย อันนี้เป็นกระทุกง่าวนะ เนี่ยก็ออกกันแล้วนะ โอ้เต็มไปเลยเพื่อนต้น เนื้อปิดท้ายด้วยแต่นั้นเพื่อน นี่จะเป็นหัวหน้าชุดนะเพื่อนหัวหน้าชุด ขุดมัน ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับวิดีโอชุดนี้ก็สวัสดีครับ